คิดดีทำดีครับบางคนอาจจะมองว่าผมแม่งอัปรีย์แต่ที่จริงถ้าคุณมาลุงมาพักอันนี้ผมให้ลุงพักฟรี
อ่า และ อ่า โอ้โห
ไม่ได้เหมือนโรงบาลที่พักแล้วเสีย
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับลุง
ตะกี้ตอนหัวที่มันยังก็ยังหล่อนะไอเนี้ย จะหล่อไปไหนวะ จะหล่อเกินคนไปไหนวะ อิจฉาคนหล่อวะ สัตว์เอ้ย อิจฉาคนหล่อวะสัตว์เอ้ย เมื่อไหร่เราจะหล่อกับเขาบ้างเนี่ยแต่เราก็หล่อนะจริงๆอะ เราก็เท่ แต่เราก็เท่เหมือนกันนะจริงๆทุกคนเชื่อป่ะ เดี๋ยวผมจะมีแจกเสื้อนะฮะเดี๋ยวผมจะมีแจกเสื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีแจกเสื้อ เจ เค นะครับ น่าจะมีน่าจะผมน่าจะแจกหมดเลยฮะ ผมน่าจะแจกหมดเลย
อ๋อเดี๋ยว
ไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ของของคลิปอะฮะไปพิมพ์ว่าอะไรก็ได้เดี๋ยวสุ่มแจกครับผมจิ้มไปที่ใครก็แจกเลย เพลงใหม่อะเพลงใหม่อะฮะ สวัสดีครับ สวัสดียา
หวัดดีครับพี่เอสเพิ่งมาครับ
ยา ยายาเอาอา
จบสตอรี่นี้ ดี ดับเบิลยู ยังอยู่แฟมไหมครับครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะไปวอตมั้งไปเล่นเฟสอะไรนั่นแหละฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ดีปะ
เออฝันดีครับคุณ เข้าใจแล้วนะทำงานมาเหนื่อย เฮ้อเราก็ต้องพักผ่อนบ้าง
ใช่ป่ะหมอเขียวใช่ป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอเขียวใช่ป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไงครับ
เปล่าครับแค่มาบอกว่าฝันดีครับพอดีเวลาเห็นใครนอนอยู่ตรงนี้ผมก็บอกว่าฝันดีพอพอดีว่าเห็นพื้นที่นอนมันเล็กค่อนข้างจะเล็กอะครับอาจจะนอนไม่ค่อยสบาย
อ๋อฝันดี อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าถ้าอยากนอนสบายก็เข้ามาได้นะครับที่
ลุงครับเมื่อเช้าผมเดินเหยียบมะนาว
โรงแรม
ตอนนี้เปรี้ยวตีนมากทำไงดีครับ
ใบหยกสกายโฮเทลครับผม
ใบหยกสไตล์โฮเทลที่ไหนครับ
ขอบคุณครับ สกายครับเอ่อ มันจะมีหลายที่ครับเราอยู่ในเครือ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดแผนก่อน
เดี๋ยวไปคุยกันดูด้วยไปคุยกันดูด้วย
พวกบูติคครับ ได้ครับผม
เออเฮียอะไรของมันวะ
แป๊บนึงนะครับลุง
ว่ามาต่อสิ ที่ไหนนะ
โอเคครับ
ใบหยกไหนต่อ
ใบหยกสกายโฮเทลครับ
อ่ะฮะมีอะไรดีๆบ้างอ่ะ
ก็มีแต่เรื่องดีๆคิดดีทำดีครับบางคนอาจจะมองว่าผมแม่งอับปีแต่ที่จริงถ้าคุณมาลุงมาพักอันนี้ผมให้ลุงพักฟรี
อ่า และ อ่า โอ้โห
ไม่ได้เหมือนโรงพยาบาลที่พักแล้วเสียตังค์แต่ตอนนี้ผมอยากจะดูดแต่พันลำแค่อยากจะให้คุณรู้ไว้พวกคุณทุกคนนั้นสำคัญอันนี้ผมแรปสดผมไม่ได้แรปจดที่จริงผมพูดจริงผมไม่ได้พูดปกไม่เคยโกหกแต่ตอนนี้มันมีเหมือนได้กลิ่นใครตูดตูอ๋อสงสัยมี
โอ้ โอ้ เย่ โอ้
อ๋อ
คนตด
ไอ้เหี้ยแซม
แล้วแล้วแว่นอะไรครับใส่
ไอ้แซม
ไหนวะพี่ไหนวะ
แว่นอะไรอ่ะใส่แว่นอะไรครับ
เอาลุงมาดีครับ
อ๋ออุ้ยพูดถึงแว่น
อ่า
แม่ลุงนี่ตาดีจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อือหือผมว่าแต่ต้องการเหตุเหตุเหตุเนี่ยเอาพูดไปสิ
โหยผมนี่ เดาคนไม่ผิด
ผอผอครับผอครับคนนี้หน้าหน้าคุณนะครับเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับ
แว่นแว่นแว่นอะไรนะเราใส่แว่นอะไร
อืมแว่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีนะ
ออปตัสครับผมฟังไม่ผิดครับแว่นออปตัส
หุยดีดี ดีมาก
รู้ไหมดีมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่าใช้แล้วเนี่ยสำหรับอ่ะคุณหมอฟังไว้ด้วยฟังไว้เลยก็ได้นะเดี๋ยวผมตะโกนคุณหมอ
อุ๊ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แว่นดี
อันนี้ใครกด
เฮ้ยมันขายหน่อยไม่ได้เหรอ
เออเขากำลังช่วยขายของเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันผอบอดีหว่า
อ่ะ
เฮ้ยสมิธสมิธดูผอบอดิเขาเป็นคนขี้ขี้ใส่ร้ายเว้ยเฮ้ยดูดิ
ผมว่า เออ ขี้ใส่ร้ายเหรอครับพอ
ใส่ร้ายเรื่องอะไรครับ
หาว่าผมยิงไงครับผมยังจำได้
ผมจำได้เลยครับ จำได้หน้าสอนอ
ใส่ร้ายเรื่องอะไรครับ
หน้าสอนอ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายผมไม่ได้ใส่ร้ายผมพูดตามผมพูดปกติของผม
สวัสดีลุงทองห้าสิบห้า
ครับผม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 คิดว่าผอผมไม่ได้ใส่ร้ายใครครับ
อืม ดูมี อืมนั่นพวก
พอครับมาถูหลังให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้แซมมึงมาไง
พอครับ
คุณพูดว่าไงนะ
มาถูหลังให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
คุณพูดว่าไงนะ
อะไรนะ หลัง
คุณพูดว่าไงนะ
ถูหลังให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมผมต้องถูหลังให้คุณ
แซมออกมา
ถูหลังให้หน่อยได้ไหมฮะ
ทำไมผมต้องถูหลังให้คุณ
โหถูให้นิดนึงสิได้เปล่า
ตรงไหนห้องน้ำเหรอ
ใช่
แล้วผมต้องถูหลังให้คุณอ่ะ
ถูได้ปะเนี่ย
ทำไมผมต้องถูหลังให้คุณอ่ะ
ถูได้เปล่า
คุณก็อาบน้ำไปดิ
ถูหลังให้หน่อยสิถูหลังให้หน่อยสิ
คุณก็ถูของคุณไปดิคุณก็อาบน้ำของคุณไปดิ
<laughs>
น้ำเย็นป่ะทีเนี้ย
เย็นดีครับ
อืมอาบไม่อาบไม่สะอาด
แต่ผมรู้สึกว่าคุณน่าจะชอบอาบน้ำร้อนเนาะร้อนมากๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วแล้วใครอาบน้ำอยู่แถวนี้เนี่ย อาบน้ำเสียงดังนะเนี่ยดังมาถึงห้องห้องนอนเลย
ถ้าวันนี้ผมไม่มีธุระนี่คุณโดนแล้วนะผมบอกไว้ก่อน
เรื่องของคุณ
อุ้ยชิบหาย
เรื่องของคุณเรื่องของคุณ เรื่องของคุณ
ลุงแป๊บนึงครับขับยาวก่อน
เร็วๆเลย
มึงไปกับลุงก่อนเลยถ้างั้นน่ะมึงไปกับลุงก่อนเลย
ไปหมอเขียวทำอะไรเขาเขามีธุระวันนี้
นะ
ลุงไปด้วยลุงไปด้วยดิ
ไอ้มึงมาใครอ่ะกูมากับ
เดี๋ยวไม่พี่พี่พี่วิทย์ไปกับพี่
ลุงลุง
พี่วิทย์ไปกับพี่ก๊อต
ขับรถคนขับรถดีๆนะ
ครับ
อย่าเที่ยวไปยิงใครเขาล่ะ
ยืนดีๆนะครับระวังล้มนะ
ไม่ไม่ไม่ขับรถดีๆไปอย่าเที่ยวไปยิงใครเขา
ครับระวังระวังล้มนะฮะ
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับลุง
เฮ้ยเชี่ยกูใส่เกาะไอ้เชี่ยเอ้ยใส่เกาะเฉย โอ้โหเสียเกาะปีเจอตัวเลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหวครับ
คิวแน่นอนเด็กกูแม่ง เจ เค กูกูคิวไม่ออกแกนะมึงก็เซ็นมึงเวกูมึงกับกูมันคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine yeah Go on the top that's all I mean.